ช่วงนี้มากระตุ้นการท่องเที่ยวกันนะคะ ไปชวนสัมผัสอากาศหนาวกันค่ะ ไปสัมผัสอากาศเย็นที่อุทยานแห่งชาติภูเรือกันนะคะ อุณหภูมิในช่วงเช้าเนี่ย อยู่ที่ตัวเลขหลักเดียวต่อเนื่องกันมา ห้า วันแล้วนะคะ บรรยากาศในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็เลยคึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ นักท่องเที่ยวก็แห่ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวมากกว่า ห้าร้อย คน เป็นช่วงวันหยุดที่สุดแสนจะคึกคักทีเดียวนะคะ บนอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยเข้าสู่ช่วงอากาศหนาวจัด เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดานักท่องเที่ยวที่ตั้งใจเดินทางขึ้นไปสัมผัสลมหนาว พร้อมชมทะเลหมอกและแสงแรกของวัน คาดว่าอุณหภูมิจะลดลงต่อเนื่องไปจนถึงช่วงสิ้นปีนี้เลยทีเดียวนะคะ นี่คุณผู้ชมบรรยากาศสวยมากๆค่ะ นางสาวเนตรนภางามเนตร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือบอกว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาอากาศเริ่มหนาวเย็นมากอย่างเห็นได้ชัด มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ มาที่อุทยานแห่งชาติภูเรือมากพอสมควร นักท่องเที่ยวทุกคนก็มีความสุขกับการได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น และชมทะเลหมอกในช่วงเช้าตรู่ โดยเฉพาะช่วงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา จะได้ชมแสงพระอาทิตย์ขึ้นเหนือทะเลหมอก ย้ำว่าช่วงนี้ถ้าจะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ แนะนำให้เตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์กันหนาวให้เพียงพอนะคะ เนื่องจากอุณหภูมิในช่วงกลางคืนและช่วงเช้าตรู่ค่อนข้างหนาวมากทีเดียวค่ะ เก้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้น นอกจากนี้ก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว ร่วมกันลดปริมาณขยะภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือ ไม่ว่าจะเป็นการแยกขยะ ณ จุดคัดแยกขยะของอุทยาน การงดใช้พลาสติกครั้งเดียวแล้วทิ้ง การงดใช้ภาชนะที่ทำด้วยโฟม ภายในอุทยานแห่งชาติ การนำขยะที่เกิดจากการประกอบกิจกรรมการท่องเที่ยวกลับออกไปด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการนำขยะคืนถิ่นนะคะ เพื่อช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม และรักษาความสวยงามสมบูรณ์ของธรรมชาติเอาไว้ นี่สวยงาม อยากให้ธรรมชาติอยู่คู่กับประเทศไทยแบบนี้ต่อไปก็ต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ